เอาละรีบเข้ามาดู การใช้ชีวิตของ Nakroth และวิธีการเล่นของ Nakroth นาครอสนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย และก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ข้อดีก่อน ข้อดีของเขาคือการหลบแบบดิจิตอล การหลบแบบดิจิตอลของเขานั้นไม่ธรรมดา เมื่อเขามี buff ฟ้า การไล่จับเขานั้นเหมือนการที่คุณไล่ตบแมลงวัน ที่ไม่มีวันจับได้ และแน่นอนมันขึ้นอยู่กับ step ของคนเล่น เพราะว่าถ้าคุณ step ไม่เป็นแล้ว คุณก็ไม่ต่างจากยุงลายที่รอให้เขามาตบเล่น เอาละ Nakroth ตอนนี้เหมือนจะด้อมๆมองๆพร้อมจะเข้า fight แล้ว และเมื่อเขาเห็นเทลอันนาต ยืนหลุดเดียว แต่ไม่ เขาไล่ kill ตัวที่เลือดน้อยกว่า คือเทน กับมาแกงก้า และเขาก็ ตายในที่สุด ไม่นะ และจากที่เราเปิดให้ดูเมื่อตะกี้นี้แล้ว คุณคงจะเห็นว่า Nakroth ถ้า step ไม่เป็นจะเป็นยังไง และเอาละ Nakroth เขารออีกแล้ว ผมว่าเขาน่าจะมีสัญชาตญาณในการดักฆ่า และนั่นมีคนตีนกค้างไว้ แรดเข้าแล้ว เขาเข้าตาม และ เขาก็ตายอีกหนึ่งครั้ง ใช่ อย่างที่เห็นว่า Nakroth ตัวนี้ยังไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่นัก เอาล่ะ แล้วตอนนี้ Nakroth เขาเริ่มมาเก็บ buff เก็บ creep และเตรียมจะไปช่วยเพื่อนตรงมังกรแล้ว เขาเห็นเหยื่อของเขาแล้ว เอนโซ ปฏิกิริยาการล่าเหยื่อของเขาจะเป็นยังไงบ้าง เขามาแล้ว และ เขา ไม่นะ เขาพลาดจากเหยื่อของเขาไปแล้ว อย่างที่ผมบอกไป ถ้าคุณเล่นไม่เป็น อย่าหยิบมาเล่น มันจะถ่วงทีมมากๆ และไม่ต่างอะไรกับยุงลาย และอีกครั้งที่เขาเห็นเหยื่อของเขาแล้ว เทน ที่มี HP เหลือน้อยเกินไป และไม่น่าจะรอดจากมือของเขาไปได้ และ ก็จบชีวิต เขาได้เทนมาหนึ่งตัว เอาละที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Nakroth กันบ้าง กิจวัตรของ Nakroth มีอะไรบ้าง นอกจากตี creep รอเก็บมังกร และรอซ้อนเลนของเพื่อน ส่วน skill ที่หนึ่งของ Nakroth นั้น การโจมตีครั้งแรกจะทำให้ศัตรูติด knock up และลอยขึ้นไปบนอากาศ และครั้งที่ 2 จะทำการทุบลงที่พื้น แต่ครั้งนี้จะไม่มี knock up จะมีเพียงแค่ damage อย่างเดียว ส่วน skill ที่ 2 จะทำการเคลื่อนที่ไปยังจุดที่ต้องการ โดยการเคลื่อนที่นี้ มันจะเป็นการเคลื่อนที่แบบตรงข้ามกับที่คุณเลือกไว้ และแล้วก็มาถึง ulti ของ Nakroth นาครอสจะทำการโจมตีศัตรู 4 ที อย่างบ้าคลั่ง และครั้งที่ 4 จะทำการ knock up ศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมด แต่ถ้าไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นแล้ว ก็จะเรียกว่า ulti ว่าว และดูนั่นเมื่อ Nakroth ulti ว่าวเขาจะทำการแก้เขินโดยการไล่ kill อย่างบ้าคลั่ง และก็จบชีวิตของตัวเองลงไปอีกหนึ่งครั้ง แต่คราวนี้เขาได้ kill มา2 kill โดยเหยื่ออันโอชะของเขานั้นก็คือ carry กับ mage ยิ่ง carry ที่เหลือเลือดน้อย และหลุดเดียวจะเป็นเป้าหมายอันโอชะของเขาอย่างยิ่ง และยังรวมไปถึงตัวแท้งหรือ fighter ที่เหลือเลือดน้อยๆ ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากมือของเขาได้ และนาครอสจะแข็งแกร่งมากเมื่อเขาต่อสู้กับ creep แบบ3 ต่อ 1เอาล่ะแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้จะเป็น fight สำคัญแล้ว นาครอสเขาเล็งเทวนาถไว้ และเทวนาถก็ไม่น่าจะรอด ตอนนี้ fight สำคัญมากๆ มันอาจนำมาซึ่งชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ และไม่นะ นาครอสเขาตายอีกแล้ว แต่เพื่อนร่วมทีมเขายังคงอยู่ และน่าจะชนะ fight นี้โดยไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก และนั่นก็เป็น fight ที่เขาชนะ เอาละจงอย่าลืม ถ้าเล่นนาครอสไม่เป็นอย่าหยิบมาเล่น เพราะมันจะเป็นตัวถ่วงของทีมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย